การส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย เป็นหนึ่งในภารกิจที่สำคัญของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ต่อการพัฒนากลไกการสร้างความรู้และการมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตยของประเทศ เมื่อวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 กันยายน 2568 ณ จังหวัดสิงห์บุรี คณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย ได้จัดโครงการการขับเคลื่อนการบูรณาการการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย ครั้งที่ 12 ประจำปี 2568 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับวุฒิสภา บทบาทหน้าที่ของวุฒิสภา และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน และขยายเครือข่ายความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆในพื้นที่ ผ่านเวทีการแสดงความคิดเห็นของภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยมีนายสุเมธ ธีระนิติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี กล่าวให้การต้อนรับ และได้รับเกียรติจากนายบุญส่ง น้อยโสพล รองประธานวุฒิสภาคนที่2 เป็นประธานในพิธี โดยมีนายพีรพจน์ รัตนมาลี รองเลขาธิการวุฒิสภา เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งในการจัดโครงการประกอบด้วย การชี้แจงภาพรวมเกี่ยวกับระบบงานนิติบัญญัติ หน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา การดำเนินงานของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และการมีส่วนร่วมของประชาชน การแบ่งกลุ่มระดมความคิดเห็น แบ่งเป็น 4 กลุ่มในรูปแบบ World Cafe ประกอบด้วย ประเด็นการกลั่นกรองร่างพระราชบัญญัติ ประเด็นการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ประเด็นการให้ความเห็นชอบบุคคลให้ดำรงตำแหน่ง และประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่และสาธารณะ จากนั้นเป็นการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นร่วมกันจากการระดมสมองใน 4 ประเด็นดังกล่าว และสุดท้ายเป็นการบรรยายสรุปและปิดการจัดโครงการโดยนายพีรพจน์ รัตนมาลี รองเลขาธิการวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย
ได้ยากนะครับที่จะได้มีโอกาสมานำเสนอความคิดหรือว่าความรู้สึกของประชาชนคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีต่อ ตัวแทนของประชาชนของเราในวุฒิสภานะครับ ก็ ต้องขอบคุณท่าน วุฒิสมาชิกทุกท่านครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ทำให้มีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ขยายมาถึงประชาชนในพื้นที่ทุกพื้นที่ครับ ก็หวังว่าทุกเสียงทุก ข้อเสนอแนะจากพวกเราจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะพัฒนาประเทศในอนาคตครับ ขอบคุณครับ
โครงการการขับเคลื่อน การบูรณาการ การมีส่วนร่วมของประชาชน ในระบอบประชาธิปไตย